สำนักงานสำนักงาน
สำนักงาน
สำนักงานกลางป่า
กลับบ้านกลับช่องบ้างนะ
ก่อไฟไม่ติดเอาไง
ไอ้ผม
เวลาเขาตกใจเนี่ยเขาจะหุบไป
ต้องรอให้เขาเปิดไปเนี่ย
แต่เบื้องต้นคือเราอาจจะ ดมกลิ่นก่อนก็ได้
แต่ไม่มีกินอะผม
เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาเจอกัน ชอบกินเลือด หวานกรุบหวานกรุบหวานกรุบ
สวัสดีครับวันนี้ผมมาหาพี่ชาย เดี๋ยว พามาให้ดูอะไรบรรยากาศป่า วันนี้มีเมนูอะไรมาให้กระทำด้วย ครับ พี่แช่ แช่
เฮ้ย ไหนวะเอกอะ
ใช่โอ้ยไม่เจอตั้งนาน
เอาจัดเมนูวันนี้
จัดเลยครับวันนี้ผ่านมาแถวนี้พี่ เลยซื้อนี่มาให้
เฮ้ยฝนตก ก่อไฟไม่ติดเอาไง
ไอ้ผม
เฮ้ยเดี๋ยวดูของก่อนดูของก่อน ซื้ออะไรมาเนี่ย
แกะดูเลยพี่แกะดู ฝนตกยังไง
โอ้ยกลัวอะไรกลางฝนเนาะ ถั่ว
<laughs>
กินถั่วเล่นอ่ะ
อ๋ออันนั้นระหว่างรอระหว่างรอ
ฮะกินถั่วเล่นอ่ะ ระวังรอ
ระหว่างรอระหว่างรอระหว่างรอ
เดี๋ยว นี่เห็นมะนาวผักชีเองเนี่ยรู้แล้วอะไร
<laughs>
เอาวางก่อนทีละอย่าง
อ่า
อ๋อนี่ทีเด็ดนี่ หอยแครง
ถูกต้อง
กินหอยแครง
ใช่
ผัดเผ็ดหอยแครง
เฮ้ยลวกเดียวลวก ลวกพอลวก
เฮ้ยเองซื้อหอยซื้อเป็นวะเนี่ย ฮะ
ผมไม่รู้ผมเห็นแม่ค้าสวยเขาเรียกผมก็ซื้อ
อันนี้เองถ่ายเหรอออกคลิปเลยเหรอ เอาทุกคลิปเลยนะ
<laughs> เอาเลย
ฮะ นี่หอยมาหอยเน่าอายเขานะ ผมบอกทิคนิดนึงนะไหนๆก็จะทำเมนูหอยแล้ว หอยเนี่ย วิธีการสังเกตก็คือ มันจะอ้านะครับ ถ้าเราไปดูที่ร้านเนี่ยซื้อที่ร้านเนี่ย ปากมันจะอ้าแล้วก็จะมีเป็นคล้ายๆแบบ ลิ้นของมันนะครับเป็นเนื้อติ่งแดงๆอ่ะแลบออกมา แลบออกมาก็คือมันยังสดแล้วเวลาเรามือไปแตะเนี่ย ไปแตะเขาเนี่ย ไปแตะเขาเนี่ยเขาจะหุบแต่ทีเนี้ยอาจจะใส่รถมาปิดฝามา เวลาเขาตกใจเนี่ยเขาจะหุบไป
ต้องรอให้เขาเปิดไปเนี่ย
แต่เบื้องต้นคือเราอาจจะ ดมกลิ่นก่อนก็ได้
แต่ไม่มีกินอะผมให้แม่ค้าซื้อ
ถ้าไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าใช้ได้ไปประมาณกลางๆเดี๋ยว ไปเตรียมของก่อน
มีใช่ไหมพี่มีใช่ไหม
ก็ไม่มีอะไรมากก็ ลวกต้มทั่วไป
ผมไม่รู้ซื้อของมาครบป่ะนะแต่ของพี่น่าจะมีอยู่
พอมีอยู่ มีอุปกรณ์สนามอยู่
ชอบที่นี่จริงๆเลย
นะ สำนักง
สำนักงาน
านกลางป่า
กลับบ้านกลับช่องบ้างนะ
เดี๋ยว ไปเตรียมของแล้วเรามาดูกันอีกทีก็ได้
อ่า
ถ้าจะอัดเป็นคลิปใช่ไหม
อ่า
จะได้ไม่เสียเวลาเพื่อนๆเดี๋ยวกลับมาดูกันครับ
อ่า อ่า ของเราจะครบอยู่นะครับผม รอสักครู่รอสักครู่ เฮ้ย <laughs> โอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วไหน
นี่ หอย
อืม
เปิดให้ดูหอยเมื่อกี้เห็นรอบหนึ่งนี่ครับหอย
อ่า
หอยเรา
เว็บนี่นะครับอย่างที่บอก
ไอ้ที่ปิดไม่ใช่หรอครับเพราะว่าหมาแมวแมงวันมันก็เยอะนี่
เนี่ยสดสดเนี่ย
เห็นไหมครับที่ผมบอกเมื่อกี้ ถ้าเกิดเขาไม่ตกใจเนี่ยหอยสดคือเขาจะแลบลิ้นออกมา อ้าปากงี้แล้วถ้าเกิดไปที่ตลาดนะครับลองจิ้มดู นี่เห็นไหม เห็นไหม ไอเนี้ยคือ สดโอเคถ้าคุณได้หอยมาขนาดเนี้ยผ่านแต่ทีเนี้ยหอยที่เรามาจากตลาดใหม่ๆเนี่ย เขาจะมีคราบโคลนคราบดินมาพวกนี้ เพราะอะไรเพราะว่าเขาอยู่ในทะเลเขาอยู่ในตมต้องมาล้างก่อน จริงๆอ่ะถ้า เราไม่มีอุปกรณ์อ่ะใช้สากกระเบือได้ แต่ทีเนี้ยสากกระเบือเราอ่ะเดี๋ยว มันมีชุดเดียวกะไว้ตำน้ำจิ้มนะผมหาเศษไม้มา
เอาพี่ทำไมล้างหอยใช้มือไม่ได้เหรอ
มันก็ได้นะแต่ว่าความสะอาดใช้ไม้จะดีกว่า
เออไม่รู้อะเนี่ยตอนแม่ให้ล้างผมก็ใช้มือล้าง <laughs> กลัวกลัวกลัว
นี่ตอนล้างหอย รอบนี้คือล้างคร่าวๆก่อน โอเคเดี๋ยวมาดูขั้นตอน ถัดจากนี้เลยระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะล้างอย่างนี้ไปสักรอบสองรอบก่อนแล้วก็เทคนิคที่เราจะทำให้ เขาเรียกอะไรนะ หอยเนี่ยมันคายดินคายตมออกมา รอบสุดท้ายเนี่ยทำยังไงเดี๋ยวไปดูกัน Oh my god เนี่ยครับนี่จะทำให้หอยคายเมือก พริกแห้ง ตำแล้วก็ไปละลายในน้ำ นี่ครับเกลือ ใส่ไป จริงๆอ่ะถ้าหอยประมาณผมว่าเมื่อกี้ซื้อมาสัก2 โลนะสักช้อนโต๊ะนี่ผมกะเลยนะ ช้อนโต๊ะ ตำเลย เดี๋ยว นี่เพื่อนๆดูละเอียดประมาณนี้โอเคแล้วครับ ใส่ลงไปเลย
อ๋อไม่ต้องละเอียดมากใช่ไหม
ใส่ลงไป โอเค แล้วก็ สาวให้ทั่วครับ ทิ้งไว้ประมาณสัก ผมว่าสักชั่วโมงหนึ่ง นะ สัก1 ชั่วโมง แล้วเขาก็จะคายเมือก คายโคลนคายคราบดินน่ะที่อยู่ในตัวเขาออกมาหมด เวลาเราไปทานน่ะมันจะ ไม่เสียอารมณ์ครับ สังเกตไหมเวลาเราไปซื้อหอยแล้วแบบกินแล้วแบบมีแบบดินมีโคลนอย่างเงี้ย
ไม่แต่ผมไม่เคยเจอแบบนี้นะ
มันก็จะเสียอารมณ์นิดนึง เดี๋ยวเราทิ้งไว้ประมาณสัก1 ชั่วโมง 1 ชั่วโมงนะ แล้วก็หลังจากนั้นมันจะมีเทคนิคลวกในความร้อนอะไรต่างๆ จะกินแบบว่า มีเลือดนิดนึง นะหรือจะแบบสุก หรือจะแบบแห้งๆ แล้วแต่ เราเล่นอุณหภูมิของไฟได้เดี๋ยวเรา พักตรงนี้นึงรอให้หอยเขาคายดินคายโคลนมาให้เต็มที่ เดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาเจอกันเดี๋ยวมาเจอกัน เมื่อกี้เราตั้งไฟนะครับต้มน้ำ เดี๋ยวเรามาดูอุณหภูมิกัน ว่า ไฟเราได้ป่ะ นี่มา โอเคเนี่ยน้ำเดือดเงี้ยโอเคแล้ว น้ำเราโอเคแล้วนะครับ อันนี้ระวังนะครับคุณผู้ชมไม่ใช่ประจับเลยนะร้อนนะครับเนี่ย หอยของเรานะครับ หลังจากที่ เราแช่นะครับให้เขาคายเศษดินเศษทรายสังเกตดูนะครับ สีน้ำจะเริ่มใสขึ้นโอเคเดี๋ยวผมจะเทน้ำออกเลย โอเค เพื่อนๆนี่หอยที่เราล้าง
ขาว
คายดินหมดแล้ว
อืม
ย้อนกลับไปดูในต้นคลิปก็ได้ครับระหว่างนี้ตอนนี้สีจะต่างกันมากโอเคเดี๋ยวเรามาลวกกัน น้ำส้มสายชูนะครับผมจะใส่ไปตอนน้ำเดือดน้ำส้มสายชูเนี่ยมันจะช่วยให้เนื้อหอยเราเนี่ย หวานกรอบนุ่มนะครับก็คือหอยประมาณ1.5 กิโลถึง2 กิโลนะครับใส่ไป ช้อนหนึ่งพอครับไม่ต้องเยอะ นะกวนนิดนึง หอยเนี่ยเดี๋ยวผมจะแบ่งเป็น2ส่วนนะครับเพราะว่าในการกินหอยเนี่ย มันจะมีวิธีการลวก ก็คือถ้าเราใช้ ความร้อนอยู่ที่ประมาณ 20-30 วิเนี่ย หอยเนี่ยจะมีความชุ่มของเลือดหอย เนื้อหอยจะนุ่ม หวานนะครับ ก็คือจะมีในส่วนของเลือดของเขาอยู่เป็นเลือดฝาด แต่ถ้าเกิดเกิน 30 นาทีขึ้นไปเนี่ย ตั้งแต่ 1 นาทีถึง 2 นาทีเนี่ย หอยจะมีความสุกเป็นไต นะ มันจะแห้งๆอะครับ แห้งๆ เนื้อมันจะแข็งๆหน่อย แล้วแต่คนชอบ บางคนไม่ชอบกินเลือด ก็จะลวกให้สุกไปเลย ก็คือเลยแต่ 1 นาทีขึ้นไป อันนี้ผมจะลวกเป็นเซต 20-30 วิก่อน เพราะว่าผมชอบกินแบบว่าเนื้อหอยหวานๆ และมีเลือดนิดนึงนะครับ จริงๆ ตอนนี้เริ่มจับเวลาได้แล้วนะ 30 วิ แป๊บเดียวเองนะ 30 วิเนี่ย ไม่ได้นานนะ แต่ผมจะลวกในเซตเนี้ยเยอะหน่อย เพราะว่าผมชอบกินแบบเลือดเยอะๆ ชอบกินเลือด หวานกรุบ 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 What the fuck? โอเค เผื่อคนชอบกินสุกด้วย 1 นาทีขึ้นไป แค่นี้พอ นะ จับเวลา
ยังให้ผมนิดเดียว
จับเวลา จับเวลา จับในใจก็ได้ 30 วิ การน็อกน้ำเย็นเนี่ยจะทำให้ เหมือนเขาเรียกว่าล็อกความนุ่มของหอยไว้นะครับ ความนุ่มความหวานของเขา เนื้อก็จะไม่หด เนื้อก็จะเด้ง ความหอมนะ ความสดของเขา มันไม่เหี่ยวอะครับ เนี่ยคือข้อดีของการล็อกน้ำเย็น
2,000 years later.
มาดู ความสุก หอยระดับต่างๆของเรานะครับเดี๋ยวเราจะมาดูความสุกในระดับที่ 20 วินะครับ ระดับแร ระดับแรเนี่ยคือเป็นความสุกที่ ยังมีความสดของเลือดหอยอยู่นะครับ นี่นะครับเพื่อนๆมาดู ความสุกของเลือดหอย จะมีความหวานของเลือดนะครับ เนื้อก็จะกรุบๆนะครับ ก็คือยังมีความสดอยู่ในระดับหนึ่งคือเขาแค่ผ่านความร้อนแค่สะดุ้งนะครับ นี่คือความสุก 20 วิ เรียกว่าแรนะครับ ความสุกระดับต่อไป 30 วินะครับ เนื้อสีของเขาก็จะเป็นเลือดจะเป็นไตนะครับ จะมีความเข้มข้นนิดนึง แต่ก็ยังมีความเป็นเลือดอยู่ ความสุกระดับนี้คุณจะนิยมกินมากนะครับ เพราะว่ามันจะไม่สดจนเกินไปแล้วก็ไม่สุกเกินไป คืออยู่ระดับกลางๆ เรียกว่ามีเดียมแรนะครับ เพื่อนๆลองดูอีกทีนะครับ นี่คือความสุกที่คนนิยมกินกันส่วนใหญ่ แต่ถ้าสำหรับคนที่ไม่ชอบดิบคือแบบกินสุกๆไปเลย เนื้อของเขาเนี่ย จะแข็งเลยครับ นี่ครับเพื่อนๆมาดูกันนะครับ ก็จะเป็นสีนี้ ก็คือสุกไปเลยครับแต่คนชอบครับไม่ชอบกินดิบอยากสุกก็ระดับนี้นะครับแต่ก็จะแห้งไปนิดนึงสำหรับคนไม่ชอบกินสุกเกินไปนะครับ นี่คือความสุกในระดับต่างๆ ของเนื้อหอยนะครับโอเคเดี๋ยวผมจะมาลองชิมให้ดูว่า รสชาติเป็นยังไงโอเคนะครับเริ่มที่ความสุกระดับ20วิก่อนอันนี้คือจะได้ความหวานของเลือดความสดของเลือดเนื้อหอยเนี่ยก็คือจะกรุบๆเราชิมเลยดีกว่าเห็นไหมครับเพื่อนๆความเป็นเลือดของเขายังมีอยู่ น้ำจิ้มรสเด็ดสูตรผมทำไว้ไปดูได้ท้ายคลิปลองชิมกัน นี่ น้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มสดๆอร่อยครับ ไปทำกินกันได้ความสุกเราต่อไป ก็คือความสุกในระดับที่กึ่งสุก กึ่งดิบ มีเดียมแรเพื่อนดูครับนี่ ผมจะลองชิมดู ความสุกระดับนี้เป็นความสุกที่คนทั่วไปนิยมกินกันมาก นะครับเพราะว่ากินง่าย บางคนไม่ชอบ กลิ่นเลือดแรงๆก็ ความสุกระดับนี้ กินได้ทุกเพศทุกวัย เด็กคนโตหรือแบบคนที่เพิ่งเริ่มหัดกินหอย กินได้เพิ่งเริ่มหัดกินหอยขอย้ำว่าเพิ่งเริ่มหัดกินหอย ท้ายสุดของวันนี้ ความสุกระดับเขาเรียกว่า well done medium well well done ไม่ต้องถูกสักคำแหละไม่รู้อะไรจำไม่ได้ เพื่อนๆมาดู นี่ เห็นไหมครับอันนี้คือสุกเลยเนื้อเขาจะแข็งเป็นไตไม่มีเลือดอยู่เลย ก็คือ เลือดเขาจะแห้ง เป็นเนื้อเลยสุก อันนี้คือสำหรับคนที่ชอบกินแบบว่า สุกๆนะครับถูกสุกค่ะลักษณะ โอเค เดี๋ยวมาดูกัน กรุบๆยังมีความเด้งของเนื้อหอยอยู่ไม่มีรสชาติกลิ่นของเลือดผมสรุปเลยแล้วกันว่า ความสุกทั้ง3ระดับเนี่ยอร่อยหมดแล้วแต่คุณชอบแล้วกัน เพื่อนๆก็ลองไปประยุกต์ ทำกันนะครับว่าชอบกินแบบไหน โอเคครับ คลิปหน้าเราจะนำเสนอเมนูอะไร ไปเจอกันนะครับสำหรับวันนี้เมนูหอย ไปก่อนครับ
All personnel, please evacuate to the nearest lot and report to your supervisor.